รถอเนกประสงค์รุ่นยอดนิยม ตอบโจทย์สำหรับสายลุยได้เป็นอย่างดีต้องคันนี้เลยกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด V โฟร์ Wheel รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีดำดูเท่ดูสปอร์ตและให้ความดุดันนะคะตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะคะกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี มาพร้อมกับขุมพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าด้วยกันค่ะ และที่สำคัญเป็นตัว โฟร์ Wheel ด้วยใครที่บอกว่าเป็นสายลุยเดินทางบ่อยๆขึ้นเหนือลงใต้คันนี้เป็นเพื่อนคู่ใจให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะคะต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้พรีเมียมมากๆตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมรมดำค่ะไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและตัวยางของเขาตัวล้อของเขานะคะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วยางเนี่ยสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆโดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะนี่แค่ภายนอกนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะต้องบอกเลยว่าภายในก็ดีไซน์ออกมาดูพรีเมียมนะเหมาะกับชุดมากเลยทุกคนค่ะด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังเป็นแบบโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะยังดูใหม่อยู่เลยนะมีการตกแต่งลายไม้สีดำแบบนี้เลยนะคะให้ความพรีเมียมกับตัวรถมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้กดรับสายวางสายได้มีตัว Cruise Control แล้วก็มีตัว Paddle Shift ค่ะซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนนะคะตัวนี้จะเป็นแบบใหม่หน้าจอใหญ่ยิ่งขึ้นมาพร้อมกับตัวแผนที่หรือว่าระบบนำทาง Navigator นั่นเองด้านล่างตัวแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะแล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้ โฟร์ Wheel เลือกปรับโหมดการขับขี่ตามพื้นที่การเดินทางได้เลยตรงกลางก็จะเป็นที่วางของที่วางแก้วนะคะเกียร์ออโต้มีโหมดการขับขี่ให้ Eco Mode และ Power Mode ค่ะด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างรูปแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะนี่แค่โซนด้านหน้าทุกคนคะเดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับภายในโซนด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนบริเวณด้านหลังนะคะสำหรับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยอย่างตัวเบาะแถวที่สองนะด้านบนทั้งสองและสามเนี่ยเขาก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาปรับระดับความแรงของลมได้ด้วยนะคะแล้วก็จะตั้งค่าออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและแถวหลังสุดนี้ค่ะทุกคนค่ะอย่างที่เห็นเลยสามารถพับเบาะแยกได้ซ้ายขวาอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆแต่กรณีที่ว่าถ้าเกิดแถวหลังสุดมีคนนั่งหนึ่งคนอ่ะได้ไหมได้อย่างนี้เลยนะคะอาจจะพับเบาะข้างเดียวได้นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคนนั่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวางของได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่มีคนนั่งเลยฝั่งนี้ก็สามารถพับเบาะเก็บขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้ฝาท้ายของเขาก็เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ด้วย นี่นะคะ ได้กล้องมองหลังนะคะ และอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel กับตัว Sigma โฟร์ นะคะ ใครที่เป็นสายลุยคันนี้บอกเลยว่า โอ้โห ไปกับคุณได้ทุกที่อย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าภายใน แล้วก็โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังมาจนถึงด้านท้ายรถ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าเปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาท กับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราจัดให้ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด แนะนำค่ะ มาชมตัวรถจริงได้เลย มาทดสอบนะคะ สมรรถนะของตัวรถได้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วก็ฝากกับรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ กับรถอเนกประสงค์ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นขวัญใจหลายๆบ้านอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับความคุ้มค่าและราคาสุดคุ้มกับ Fortuner สองจุดแปด V โฟร์ Wheel รถปี สองพันสิบแปด คันนี้ค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ